วิธีหาจุด Breakout แบบง่ายๆใน Time Frame 1 นาทีสำหรับคนที่จำ Price Action ไม่ได้ ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านก่อนเลยนะที่เปิดเข้ามาดูในคลิปนี้นะครับมันแสดงให้เห็นว่าท่านสนใจในการเทรดแล้วก็ฝึกฝนหาความรู้กับตัวเองอยู่ตลอดนะครับผมเชื่อว่าท่านจะต้องประสบความสำเร็จในการเทรดแน่นอนครับคลิปวิดีโอ Breakout ในคลิปที่แล้วเนี่ยเป็นการสอนดูโมเมนตัมใช่ไหมครับซึ่งส่วนใหญ่ผมจะดูใน time frame เล็กๆเนาะประมาณสัก15 วิอะไรอย่างเงี้ยซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะมาสอนดูใน time frame ใหญ่ๆกันบ้างนะครับก็มีสมาชิกท่านหนึ่งก็เรียกร้องมาว่าเฮ้ยถ้าเกิดเป็นแบบว่าใน time frame ใหญ่อย่าง time frame 1 นาที 2 นาที 5 นาทีเนี่ยเราจะมีวิธีการไหนเพราะบางครั้งในการดูโมเมนตัมเนี่ยเราจำเป็นต้องอาศัยกราฟแบบค่อนข้างที่จะหลายกราฟแต่บางทีใน time frame ใหญ่ๆเนี่ยเราไม่ได้มีเวลามากพอที่จะไปรอดูโมเมนตัมของกราฟนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยนำวิธีนี้เนี่ยมาบอกเผื่อว่าจะเป็นวิธีที่นำไปใช้แล้วจะเทรดได้ดีมากกว่าเดิมนะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าโดยปกติแล้วนะที่เทรดเดอร์ส่วนใหญ่เขาจะใช้ว่าเวลาเขาตีเส้น trend line ตีแนวรับแนวต้านเนี่ยกราฟมันจะ breakout หรือว่ากราฟมันจะกลับตัวเนี่ยโดยส่วนใหญ่เขาจะใช้วิธีการดู price action นะครับแต่วันนี้เนี่ยก็ตามอย่างที่ผมบอกว่าคลิปนี้ผมจะสอนสำหรับคนที่ จำ price action ไม่ได้ไม่รู้ว่า price action แบบนี้คือรูปแบบอะไรหรือว่ายังจำไม่ได้เพราะอะไรเพราะตัวผมเองผมก็เป็นคนที่จำ price action ไม่ค่อยได้แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยผมจะดูแบบเหมือนแนวๆเป็นโมเมนตัมของแท่งเทียนผมใช้ว่าโมเมนตัมจริงๆคนอื่นเขาใช้คำว่าอะไรผมไม่รู้นะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นเหมือน trick ส่วนตัวของผมที่ผมนำมานำเสนอวันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยบางส่วนอาจจะมีผิดพลาดไปบ้างอาจจะพูดไม่ถูกตามหลักการทุกอย่างผมก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับเพราะอันนี้เนี่ยเป็น trick ส่วนตัวที่ตลอดระยะเวลา6ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมใช้ในการเทรดตลอดนะครับผม อย่างแรกนะครับเรามาดูความหมายของแท่งเทียนกันแบบสั้นๆก่อนห้ามข้ามนะผมขอเวลาไม่เกิน3นาทีนะครับเพราะตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนสำคัญ พอสมควรเลยนะผมว่ามันสำคัญพอสมควรเลยนะครับก็ สำหรับแท่งเทียนนะครับเรามาดูตรงแท่งสีแดงกันก่อนนะครับฝั่งซ้ายนะแท่งเทียนเนี่ยมันก็คือกราฟใช่ไหมครับซึ่งมันเป็นกราฟเทรนลงเนาะอย่างที่เรารู้กันซึ่งสำหรับกราฟเทรนลงเนี่ยมันจะเป็นสีแดงพอมันเป็นสีแดงปุ๊บแสดงว่ากราฟเนี่ยมันกำลังลงมาราคาสูงสุดมันอยู่ข้างบนราคาต่ำสุดมันอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับแต่การที่มันเป็นแท่งเทียนสีแดงหรือแท่งเทียนที่บ่งบอกเทรนว่ามันเป็นเทรนลงเนี่ยแสดงว่าราคาเปิดเนี่ยมันจะอยู่ข้างบนใช่ไหมครับตามลูกศรที่ผมชี้เลยนะราคาเปิดจะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้เลยนะครับก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่ากราฟเนี่ยเปิดตัวหรือว่าในนาทีนั้นเนี่ยกราฟเปิดตรงจุดนี้นะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยกราฟมันก็สวิงขึ้นลงขึ้นลงจนสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไปปิดตรงบริเวณราคาปิดที่ผมเอาลูกศรชี้อยู่อันนี้เขาเรียกว่าแท่งเทียนขาลงนะครับก็คือราคาเปิดอยู่ข้างบน ราคาปิดอยู่ข้างล่างนะครับ ต่อไปนะครับเรา move มาฝั่งขวาตรงแท่งเทียนสีเขียวนะครับ แท่งเทียนสีเขียวเนี่ยก็คือเป็นแท่งเทียนที่บ่งบอกว่ากราฟกำลังขึ้นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันจะกลับกับแท่งเทียนสีแดงก็คือราคาเปิดมันจะอยู่ข้างล่าง แล้วราคาปิดเนี่ยมันจะอยู่ข้างบน โอเค อันนี้สั้นๆ ง่ายๆ สั้น ๆ แบบนี้เลยนะครับ หลังจากที่เรารู้ในเรื่องของความหมายของแท่งเทียนแล้วนะ เรามาเรียนรู้ในส่วนของโมเมนตัมพื้นฐานของแท่งเทียนกันก่อน อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือว่าแท่งเทียนสีแดงเนี่ยราคาเปิดอยู่บน ราคาปิดอยู่ล่าง แท่งเทียนสีเขียว ราคาเปิดอยู่ข้างล่าง ราคาปิดอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ แต่ในรูปนี้เนี่ย ผมจะไม่ใส่สี เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยสำหรับแท่งเทียนตรงนี้ผมจะไม่ได้สอนไปในแนวของ price action มากนักนะครับ ผมจะเน้นให้เรียนรู้ในรูปแบบของโมเมนตัมหรือว่าความแรงความเบาของแท่งเทียน แค่นี้ก็สามารถนำไปใช้ในการเทรดจริง ๆ ได้แล้วนะครับผม เรามาดูรูปทางฝั่งซ้ายกันก่อนนะครับ รูปทางฝั่งซ้ายเนี่ยราคาเปิดมันก็คืออยู่ตรงเนื้อเทียนใช่ไหมครับ แล้วราคาปิดเนี่ยมันก็อยู่ข้างล่างราคาเปิดแหละ แต่คราวนี้เนี่ย ประเด็นก็คือว่าเนื้อเทียนเนี่ย เนื้อเทียนก็คือตรงที่เป็นบริเวณเหมือนกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ ตรงเนื้อเทียนเนี่ยมันเหมือนไปกระจุกตัวกันอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ ถ้าเกิดอย่างเงี้ยเราลองจินตนาการดูนะว่าตอนแท่งเทียนเนี่ยสมมติราคาเปิดมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันก็สวิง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 สุดท้ายมันปิดตรงบริเวณเนี้ย แต่ข้างล่างอ่ะมันมีไส้ที่ยาวมากเลยใช่ไหมครับ ตรงนี้เนี่ย ผมใช้คำว่า เราสามารถที่จะคิดได้เลยโดยตัวเราเองโดยที่ไม่ต้องจำอะไรนั้นว่า แสดงว่า กราฟเนี่ยตอนที่มันเด้งลงไปอยู่ข้างล่างเนี่ยมันเหมือนมีแรงอะไรสักอย่างดันให้แท่งเทียน หรือให้กราฟเนี่ยมันกลับขึ้นมาอยู่ข้างบนจนทำให้มันออกมาในรูปแบบนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอผมเห็นรูปแบบแท่งเทียนแบบนี้ ผมก็คาดการณ์ได้แหละว่าเฮ้ยกราฟมันน่าจะมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นมากกว่าเด้งลงนะอันนี้เป็นวิธีการดูแบบง่ายที่สุดเลยนะก็คือดูจากความหมายของมันเลย เรากลับมาดูในรูปที่ 2 ทางฝั่งขวานะครับ รูปที่ 2 ทางฝั่งขวาเนี่ยกลับจากรูปทางซ้ายก็คือว่า เนื้อเทียนเนี่ยมันกระจุกกันอยู่ข้างล่างหมดเลยนะครับ การที่มันกระจุกกันอยู่ข้างล่างเนี่ยก็แสดงว่าเหมือนเมื่อกี้เลยอย่างที่ผมบอก มันพยายามที่จะเด้งขึ้นไป และเหมือนมีแรงอะไรเนี่ยกดมันลงมา เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าถ้าเกิดเราตีเส้นแนวต้านตรงนั้น เราอาจจะมองว่าแนวต้านตรงนั้นเป็นแนวต้านที่แข็งแรงก็ได้ เพราะฉะนั้นพอผมเจอแท่งเทียนแบบนี้ปุ๊บ ผมจะคาดการณ์ไว้ก่อนเลยว่า งั้นกราฟเนี่ยมันน่าจะมีโอกาสที่จะ put มากกว่า call อันนี้คือวิธีการดูของผมแบบง่ายๆ แค่ 2 แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้มันจะคร่าวๆไปก่อนนะ ถ้าเกิดแบบว่า ผมคิดว่าคนที่มาดูคลิปผมในครั้งนี้เนี่ยน่าจะเข้าใจในเรื่องของแท่งเทียนกันอยู่แล้วนะครับแต่เอางี้แล้วกันถ้าเกิดใครที่อยากให้ผมสอนแยกคลิปในเรื่องของแท่งเทียนต่างหากเลยว่าแท่งเทียนมันเป็นยังไงมันมีวิธีการดูแบบไหนเนี่ยคอมเมนต์ใต้คลิปบอกผมหน่อยนะครับแล้วถ้าเกิด มีคนอยากจะให้ผมทำคลิปในส่วนของแท่งเทียนให้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปทำให้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้นะว่า สมาชิกหรือคนที่มาดูคลิปของผมในครั้งนี้เนี่ยมีความเข้าใจมากน้อยขนาดไหนถ้าเกิดเข้าใจแล้วก็โอเคแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดยังไม่เข้าใจยังงงๆอยู่เนี่ยคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะอัดคลิปให้ในครั้งหน้านะครับพอเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ยเวลาเราลากเส้น trend line เนี่ยเราก็จะนำเอาความรู้เมื่อกี้ที่ผมบอกไปเนี่ยเอาไปใช้อย่างในรูปเนี่ยมันเป็นเทรนขึ้นใช่ไหมครับเราก็จะลากเส้น trend line ขึ้นไปใช่ไหมพอเราลากเส้น trend line ขึ้นไปปุ๊บพอกราฟมันขยับมาใกล้เส้น trend line เนี่ยมันก็ดันเกิดรูปแบบแท่งเทียนสีขาวๆอันนี้คือผมไม่ใส่สีนะผมอยากให้เห็นแบบชัดเจนเลยว่าเนี่ยตรงพอมันเกิดแท่งเทียนสีขาวปุ๊บก็คือหางมันอยู่ข้างบนใช่ไหมแล้วเนื้อมันอยู่ข้างล่างเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าเฮ้ยแสดงว่ากราฟเนี่ยมันพยายามที่จะขยับขึ้นไปนะแต่มันโดนอะไรสักอย่างเนี่ยดันลงมา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคาดการณ์ไว้ก่อนเลยนะครับว่ามันมีโอกาสที่จะ break out มากกว่ากลับตัวขึ้นไปเพราะฉะนั้นเราก็หาจังหวะในการเล่นอาจ จะหาจังหวะในการเล่นแบบ break out ก็ได้หรือจะไม่กดคอในตำแหน่งนี้แล้วก็ปล่อยผ่านไปก็ได้อันนี้แล้วแต่รูปแบบการเข้าออเดอร์ของแต่ละคนเลยนะครับแต่ว่าผมมีรูปแบบการเข้าออเดอร์ของผมอยู่นะเดี๋ยวรอติดตามตอนท้ายคลิปนะครับต่อไปเรามาดูในทางกลับกันนะถ้าเกิดกราฟมันเป็นเทรนขึ้นแล้วเส้น trend line เนี่ยมันไปแตะโดนแล้วแท่งเทียนเนี่ยมันไปแตะโดนเส้น trend line ซึ่งเส้น trend line ตรงนี้อาจจะเป็นแนวต้านก็ได้หรืออาจจะเป็นเส้น trend line ปกติก็ได้แล้วมันเกิดรูปแบบสีขาวๆตรงนี้ก็คือไส้มันอยู่ข้างล่างเนื้อมันอยู่ข้างบนใช่ไหมครับอันเนี้ยก็เราสามารถที่จะคาดการณ์ได้เลยว่ากราฟเนี่ยมันมีโอกาสที่จะขึ้นมากกว่าจะลงเพราะฉะนั้นเราอาจจะเทรดในจังหวะ breakout หรือไม่เทรดอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ได้หมดนะครับคืออย่างนี้นะผมบอกก่อนว่าความรู้แค่2อย่างเนี่ยที่ผมบอกไปเนี่ยเป็นความรู้แค่เบื้องต้นนะแต่เราสามารถนำมันเนี่ยไปเทรดแบบจริงๆได้เลยนะครับคราวนี้ถ้าเกิดเราดูรูปกราฟิกแบบนี้เราอาจจะมองไม่เห็นภาพผมก็เลยเอารูปที่ผมใช้ เฉลย Signal ในกลุ่ม VIP Signal ของ Number9Option เนี่ยมาให้ดูนะครับว่าในจังหวะที่มัน break out เนี่ยเรามีวิธีการเทรดหรือเราเล่นกันยังไงนะครับเราไปดูกันเลยนะครับในรูปแรกนะครับรูปแรกเนี่ย จะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าเดี๋ยวผมเอาลูกศรชี้ตรงนี้เลยนะเนี่ยเห็นไหมครับว่าเนื้อเทียนเนี่ยมันอยู่ข้างล่าง แล้วไส้เทียนเนี่ยมันอยู่ข้างบน เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้เนี่ยผมจะกด put โดยที่ในกลุ่ม VIP เนี่ยผมจะมีสัญญาณบอกคำว่า BO ก็คือ breakout ก็คือผมจะบอกว่าเฮ้ยผมคาดการณ์ว่ากราฟมันจะ break out นะ วิธีการเทรดนะครับโดยส่วนใหญ่นะในกลุ่มของผมเนี่ยจะรอให้กราฟมัน break out ลงมานิดนึงก่อนแล้วให้มันเด้งกลับขึ้นไปแล้วกด put ลงมา หรือบางครั้งก็อาจจะกด put ไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามีให้ดูหลากหลายรูปแบบนะครับรูปแบบนี้ อันนี้อาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ จริงๆตรงนี้เนี่ยกราฟมัน breakout ไปแล้วนะครับ จังหวะนี้เนี่ยอาจจะเรียกว่าจังหวะ throwback ก็ได้ ซึ่งถามว่าทำไมผมถึงกล้ากดกราฟมันอาจจะเด้งขึ้นไปต่อก็ได้ใช่ไหมครับ ตรงนี้ผมก็มองเห็นไส้เทียนตรงนี้ครับที่ผมเอาลูกศรชี้ไส้เทียนตรงนี้ก็คือมันบ่งบอกว่าเฮ้ยกราฟมันยังมีแรงที่จะลงอยู่นะ อะไรประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไป รูปนี้นะครับ รูปนี้มันก็เป็นจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น pattern ตัว M นะ M pattern ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ข้างล่างนะครับ เป็นการสอนเทรดด้วยรูปแบบ M pattern แล้วก็ W pattern นะครับ ก็ลองไปดูกันได้นะครับก็ในรูปนี้เนี่ยเราก็จะเห็นเหมือนกันใช่ไหมครับว่ามันมีไส้เนี่ยยาวๆ แล้วก็มีเนื้ออยู่แบบนิดเดียวนะครับ ตรงที่ผมเอาลูกศรชี้ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมใช้ในการ confirm ว่ากราฟมันมีโอกาสที่จะ break out ลงมากกว่าที่จะกลับตัวขึ้นไปตาม trend line ที่เราตีนะครับ รูปต่อไปนะครับ รูปที่ 4 นะ รูปนี้ผมอยากจะเอามาให้ดูก็เพราะว่ารูปนี้ผมไม่ได้กด put ตรงที่มันเป็น รูปแบบแท่งเทียนที่ผมสอนไปเมื่อกี้รูปแบบแท่งเทียนที่ผมสอนอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ แต่ผม มากดข้างล่าง อันนี้เนี่ยเป็นวิธีการที่เราสามารถนำไปประยุกต์ได้นะครับ ก็คือว่า ตอนที่เราดูเนี่ยเราเห็นว่าเฮ้ยไส้มันอยู่ข้างบนนะ แต่พอคราวนี้กราฟมันมีแรงทิ้งตัวแบบมีแรงดิ่งลงมาแรงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราก็สามารถ จินตนาการได้อีกละการเทรดผมส่วนใหญ่ออกแนวจินตนาการเนาะก็คือเราคาดการณ์ว่าเฮ้ยแสดงว่ากราฟเนี่ยมันยังมีแรงลงที่ค่อนข้างที่จะแบบแรงมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะหาจังหวะกด put เพราะคาดการณ์ว่ากราฟมันมีโอกาสลงได้ แต่ในตำแหน่งแบบนี้เนี่ยผมแนะนำนะครับผมแนะนำให้ไปดูคลิปในส่วนของ M pattern ประกอบ เพราะว่าตรงนี้จะไม่ได้สามารถใช้ได้ทันที เพราะว่าในรูปนี้ก็เป็น M pattern เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นลองไปดู M pattern ประกอบแล้วจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับเป็นรูปสุดท้ายนะครับ รูปนี้ก็ไม่ได้ตีเส้น trend line อะไรเลยนะครับ เพียงแต่ว่ากราฟเนี่ยมันเป็นเทรนลง ก็คือมันเป็นเทรนลงหลังจากที่มันขึ้นมานานนะครับ แล้วมันพยายามกลับตัวเป็นขาลง พอมันกลับตัวเป็นขาลงปุ๊บ เห็นแท่งสีเขียวไหมครับ ตรงนี้ก็เป็นรูปแบบแท่งเทียนที่ผมสอนเมื่อกี้ แต่มันอาจจะไม่ใช่แท่งที่แบบยาวมาก แต่สาเหตุที่ผมกล้ากด put เนี่ย มันเป็นเพราะว่าเราแบบว่า มันเป็นเทรนลงมานานนะครับ ด้วยความที่เราเทรดตามเทรนด้วยมันก็ทำให้แบบความเสี่ยงลดลง พอผมเห็นรูปแบบแท่งเทียนแบบเนี้ย ผมก็เลยกล้าที่จะกด put ลงมาเลยนะครับผม รูปแบบของจริงเนี่ยมันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็สำหรับกราฟที่ผมแคปมาเนี่ยเป็นกราฟของ iq option นะ ใครอยากจะลองเทรด iq option ก็กดสมัครที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็เขามีเงินทดลองให้เล่นก่อน 10,000 ดอลลาร์นะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่ากดสมัครไปปุ๊บจะต้องฝากเงินเลยหรือเปล่า ยังไม่ต้องนะครับ คือการเทรด iq option หรือว่า binary option อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าพวก forex เนี่ยมันมีความเสี่ยงที่สูงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องฝึกก่อน แล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของความเสี่ยง เรียนรู้ในเรื่องของการบริหารเงินนะครับ ไม่ใช่ว่ามาเรียนคลิปนี้เสร็จปุ๊บจะเอาความรู้ตรงนี้ไปเทรดได้เลย ได้กำไรเลยมันก็ไม่ใช่นะครับ เราจำเป็นต้องเอาความรู้ตรงนี้ไปฝึกฝนให้เราแบบเจอในตลาดบ่อยๆ คราวนี้ถ้าเกิดใครไม่รู้ว่า เอ้ยแล้วจะต้องฝึกฝนยังไงหรือว่าจะเริ่มจากตรงไหนดีเนี่ย หรือว่าอยากสนใจอยากจะเรียน หรือว่าอยากจะมีโค้ชสอน มีคนคอยเทรดคอยปรึกษาไปด้วยเนี่ย ทักเพจเรามาได้เลยนะครับ ก็คือเรามีวิธีการสอนแบบใช้สัญญาณนะครับ ซึ่งสัญญาณของเราเนี่ยมันจะเป็นการแบบว่าช่วยให้ผู้เรียนกับผู้สอนเนี่ยมีโอกาสได้เทรดร่วมกันในเวลาเดียวกันอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ใครสนใจก็ทักมาได้ หรือใครที่อยากจะลองฝึกฝนด้วยตัวเอง กดเข้าไปดูใน YouTube ของ Number9Option แล้วก็กดเข้าไปในเพจ Number9Option ได้เลยนะครับ เราป้อนความรู้อัปเดตข้อมูลให้แบบตลอดเลยนะครับผม ก็สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ กดไลค์ให้กับ Number9Option ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาผมมีคลิปต่างๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดกันนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ ใครอยากให้ผมทำคลิปสอนในเรื่องของแท่งเทียนเนี่ย ก็คอมเมนต์มาบอกผมได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ